แม่ก็เริ่มย้ายบ้านเพื่อที่จะ
อืม
คุณยายเนี่ยตอนเด็กๆคืออยู่กับคุณยายนะคุณแม่กับคุณพ่อนี่ก็ทำงานที่ต่างจังหวัดก็ฝากเราไว้กับคุณยาย
อ่า
ก็เพื่อจะไปทำมาหากินก็ย้ายไปอีกจังหวัดนึงเลย
อืม
พอย้ายไปอีกจังหวัดเนี่ยเลยคือเป็นจุดเริ่มต้น ก็แสดงว่าตอนนั้นน่ะแม่เข้าป.1 ที่นั่นก็แสดงว่าตอนที่แม่เห็นแม่ประมาณ6 ขวบด้วยนะ
หรอ ยังไม่ถึง7 ขวบด้วย
ยังไม่ถึง7 ถึง 8 ขวบแม่ด้วยเพราะว่าเราไปเข้าป.1 ตอนย้ายจังหวัดใช่
อืม อืม
ตอนย้ายจังหวัด แม่ก็ย้ายไปเนี่ย ก็เข้าป.1 7 ขวบพอดี
อืม
ที่จังหวัดนี้ย้ายไปเนี่ยก็คือเป็นคนรู้จักของคุณยายนี่แหละเขาบอกว่ามีที่ทำกินให้ไปขายข้าวอะไรแบบเนี้ย เราก็ย้ายไปตอนแรกเลยอ่ะบาดคือเขากำลังสร้าง เหมือนกับห้องเพื่อที่จะทำเป็นห้องแถวให้คนมาเช่าเพื่อจะค้าขายแบบเนี้ย
อืม
แต่ห้องยังไม่เสร็จเราก็เลยต้องหาที่เช่า
อืม
เพื่อจะตั้งหลักก่อนบ้านนี้ก็เหมือนกันบ้านหลังเนี้ยไม่มีใครอยู่มานานมากแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
<laughs>
<laughs> เหมือนเป็นโชคชะตานะ
เหมือนมันโชคชะตาจัดวางไว้นะ
ใช่
ให้มาเจอ
ให้มาเจอมาแต่โบราณน่ะเขาก็พูดกันไว้นะว่าคนน่ะที่เจอผีไม่ใช่เรื่องความบังเอิญ
อืม อืม
มันจะมีเหล่านี้รอคอยเลย
เหมือนเขารู้อยู่แล้ว
ก็รู้อยู่แล้ว
อืม
ก็เลยบ้านหลังต่างๆที่แม่ไปอยู่เนี่ย ไม่มีใครอยู่ได้ เพราะเป็นที่เฮี้ยน
อืม
ไปเนี่ยเขาบอกค่าเช่าบ้านเนี่ยเขารู้ว่าเราไม่ค่อยมีสตังค์
อืม
เพิ่งย้ายมาเพื่อจะค้าขายครับ
อืม
คือทุกคนที่เราจะย้ายไปเขาจะต้องสอบถามประวัติก่อน ก็จะรู้ว่าบ้านไฟไหม้อะไรแบบนี้คือบ้านไฟไหม้เขาบอกว่า
อืม
โจรขึ้น100 ครั้งเนี่ยไม่เท่ากับไฟไหม้1 ครั้ง
หนึ่งครั้งเพราะมันไปหมดเลย
ใช่ถูกต้อง
อืม
เขาก็ให้เราเช่าอยู่500 บาทบ้านหลังเนี้ย บ้านหลังเนี้ยลักษณะนะ ก็คือมันจะมีห้องแถวเนี่ย เป็นจริงๆไม่ใช่ห้องแถวเป็นเหมือนกับบ้านคน เป็นตึกอย่างเงี้ยอยู่ทั้ง อยู่ล้อมซ้ายขวาแล้วก็ของเรามันก็จะเป็นซอยเข้าไปประมาณ10
อืม
เมตร
อืม
ลักษณะบ้านเนี่ยห้องน้ำจะอยู่นอกบ้านคือเราเดินเข้าไปเนี่ยจะเจอบันไดบ้านก่อน 3-4 ขั้น 3 ขั้น
อืม
บันไดแบบ ไม้ใหญ่ๆแผ่นใหญ่ๆแล้วก็ขวามือเลี้ยวเหมือนมันก็ลงบันไดบ้านปุ๊บเลี้ยวไปนิดนึงก็จะเป็นห้องน้ำอยู่นอกตัวบ้าน
อืม อืม
ห้องน้ำเนี่ยสร้างด้วยสังกะสีทั้งหมด
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นหลังคาผนังแม้แต่ประตูก็จะเป็นไม้แล้วก็ตอก สังกะสีเข้าแล้วก็สังกะสีเหล่านี้ก็จะเป็นรูพรุนไปหมดเลยรอยตะปู <laughs> ก็มีใครเช่าแล้วพอเราขึ้นบ้านไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนระเบียงบ้านแต่ทำด้วยไม้หมอน
อ่า อ่า
รู้จักไม้หมอนรถไฟป่ะไม้หมอนรถไฟอ่ะ
ไม่รู้จักครับ
ก็เวลา <laughs> รถไฟอ่ะเวลาเขามันจะเป็นรางรถไฟใช่ไหมมันจะมีไม้ขั้นสมัยนี้เป็นปูนแล้วเมื่อก่อนมันจะเป็นไม้ใหญ่ๆเลยขั้นเป็นรางไป
อ่า อ่า อืม
เขาก็ใช้ไม้หมอนรถไฟ3 4 4 5อันเนี่ยเป็นระเบียง ต่อเข้า
อ่า
แล้วก็จะนี่คือระเบียงใช่ไหมมันก็จะเป็นช่องว่างหน่อยนึงขึ้น step ไปอย่างเงี้ยก็จะเป็นไม้เป็นบ้าน
อืม
พอเดินเข้าไปที่ประตูบ้านเนี่ยมองทางซ้ายเนี่ยมันจะถูกยก step ขึ้นมาอีกก็จะเป็นไม้กระดานก็จะเป็นซี่ซี่ซี่ไม้กระดานเนี่ย
อืม
นั่นแหละคือที่นอน
อ๋อ
แล้วก็มันก็จะเป็นลานบ้านภายในบ้านเนี่ยเป็นครัวเป็นอะไรก็อยู่ตรงนั้นหมด
อืม
แล้วก็พอเดินสุดบ้านไปอ่ะเลี้ยวขวาเนี่ยมันก็จะเป็นประตูหลังครัวบ้านที่จะทะลุออกไปนอกชานบ้านอีกทีนึง
อ่า
ด้านหลังนี่ก็จะเป็นสวนมะพร้าวทั้งหมดเลย ด้านหลังบ้านเราอ่ะ
อืม อืม
เวลามีกิจกรรมอะไรที่จะล้างจานหรืออะไรก็ต้องเปิดประตูหลังบ้านออกไปนั่งล้างจานที่ระเบียงตรงเนี้ย
อืม
หลังบ้านเนี่ยมันจะมองเห็นสวนสวยงามเลย
อืม
แต่บ้านหลังนี้ไม่มีใครเช่าเราก็ไม่รู้สาเหตุเพราะอะไร
อืม
ก็หลังบ้านก็จะเป็นที่เที่ยวที่เล่นของแม่อยู่ตลอดเวลา
อืม
พอเวลากลับจากโรงเรียนหรืออะไรก็จะลงจากระเบียงบ้านหลังบ้านเนี่ยลงไปที่สวนมะพร้าว
อืม
แล้วก็เราก็จะมีซุ้มเล่นมีที่นั่งเล่นอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆก็มีวันหนึ่ง
อืม อืม
เราอยู่มาสัก 5-6 เดือนแล้วแหละ คือตอนเช้าเนี่ยคุณยายเนี่ย จะไปขายของอีกที่หนึ่ง
อ่า
2-3 ทุ่มก็จะกลับมาแม่ก็จะอยู่กับลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่งคือลูกพี่ลูกน้องอีกคนเนี่ยคุณแม่เข้ามาฝากเลี้ยงด้วยกัน
อ่า
ก็อยู่ด้วยกันกับลูกพี่ลูกน้องคนเนี้ยว่ามีอยู่วันหนึ่งที่เรานั่งคอยคุณยายเหมือนปกติเลยวันนั้นน่ะเป็นประมาณ 6 โมงเย็นโพเพแม่จำได้เลยคุณยายเนี่ยจะสั่งว่าถ้าโพเพเมื่อไหร่เนี่ยให้ปิดบ้านให้หมดอย่าเปิดบ้านออกไป
อืม อืมทำไม
เขาก็เราเป็นผู้หญิงไงกลัวแบบว่า
อ๋อกลัวโจรกลัวอะไรเงี้ย
ใช่เราเข้าใจว่าอย่างนั้น
อืม อ่า ตอนแรกเข้าใจไหมงั้น
เราเข้าใจว่าอย่างนั้น
แล้วอยู่กับรุ่นพี่ลูกน้องนี่ประมาณกี่คนสองคนใช่ไหมอ่า
2 คน อยู่แค่นั้นเลย2 คนก็ด้วยความที่ว่าต้องทำมาหากินใช่ไหมเขาก็จำเป็นต้องทิ้ง
อืม
เราไว้เขาบอกให้เราปิดบ้านเราก็ปิด แต่ก็จะฝากข้างบ้านเอาไว้ให้ดูแลแบบเนี้ยว่าดูด้วยนะ
อืม แต่ตอนนั้นเราสงสัยไหมว่าแบบ
ไม่สงสัยแต่ว่ารู้แต่ว่ากลัว
อืม
มีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรอยู่ในบ้านอยู่ตลอดเวลา2 คนอะพอ 6 โมงพอทุ่มแล้วเนี่ยพอฟ้ามืดแล้วเนี่ยจะต้องคุมโปงกัน2
อืม
คนอยู่ตลอดเวลามันเป็นเรื่อง
อีกคนนึงก็รู้สึกเหมือนกันเหรอ
รู้สึกเหมือนกันเพราะไม่รู้สึกว่าเหมือนมันวังเวงเพราะทีวีก็ไม่มี
อืม มันเงียบๆใช่ไหม
มันจะมีใช่มันก็จะเงียบ
แล้วเราได้คุยกันไหมสองคนว่าแบบรู้สึกอะไรยังไงกัน
ก็คุย เราก็รู้สึกว่า น่ากลัวแล้วให้รีบกางมุ้งเราก็จะกางมุ้งสี่หู
อ่า
รอคุณยายอ่ะแล้วก็อยู่กันในมุ้งนั่นแหละ
อืม
จะไม่ออกไปข้างนอกเลยเรามีความรู้สึกเหมือนกับ มีคนอยู่อ่ะในบ้านอ่ะ
อืม
ผ่านไปก็มีอยู่คืนนึงไม่ถึงคืนเนี่ย6 โมงเย็น6 โมงเย็นเราก็ได้ยินเสียงประตูหลังบ้านเราอ่ะเหมือนมีคนเคาะบึ้ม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 อย่างนี้เลย
ดังเลยอ่ะ
ดังเลย
อืม
เสร็จแล้วไอ้ลูกน้องอีกคนหนึ่งอ่ะของแม่ มันก็ถีบแม่ออกไปเลยบอกมึงไปเปิดดู <laughs> มีใครอยู่
<laughs> เอ้ายังไงงั้นนะ
มันก็ถีบแม่ออกไปเลยบอกมึงไปดูหน่อยคือแม่เป็นลูกพี่ไงมันเป็นลูกน้อง
อ๋อ อ๋อน้องถีบพี่
ว่า น้องถีบพี่บอกให้ออกไปดูหน่อยแม่ก็กลัวก็รู้สึกว่ากลัวแต่มันว่าฟ้ายังไม่มืดเลยมันก็ไปเปิดสิ
อ่าโอเค
แม่บอกมึงก็มาเป็นเพื่อนคือถ้าเป็นพ่อเป็นแม่คุณตาคุณยายก็ต้องมาทางหน้าบ้านจะไปหลังบ้านทำไมวะ
อ่า
แต่ว่าก่อนจะถึงหลังบ้านมันก็จะเป็นหน้าต่างเพื่อจะเห็นบ้านข้างๆได้
อืม
ก็ฟ้าไม่มืดอ่ะคงมีคนอยู่มั้ง
อืม
ทางบ้านไม่ต้องกลัวมีอะไรก็ตะโกนลูกน้องมันพูดอย่างนี้
อืม
ลูกพี่ก็เลยจูงมือมาด้วยแม่ก็จูงมือมันไป
อืม
แล้วก็แม่เปิดสิ่งที่แม่เห็นน่ะไอ้ที่เป็นระเบียงบ้านไม่มีคนแต่ว่าเห็นคนน่ะยืนอยู่ข้างล่างอ่ะเหมือนระเบียงบ้านเราอ่ะระเบียงหลังบ้านเราอ่ะมันจะมีบันไดเดินลงไปไง
อืม
ถึงจะถึงสวนอ่ะ
อืม
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนที่ตีนบันได
อ่าเห็นหน้าไหม
เห็นคือตอนแรกเนี่ยเราก็มองก็ชื่นใจก็เป็นคนไง
อืม นึกว่าคน
นึกว่าคนก็เห็นว่าเขาเนี่ยใส่เสื้อเหมือนผ้าล่มอ่ะ ผ้าล่มสีน้ำเงินนะ
อืม
คลุมตัวอย่างเงี้ยเขาก็ยืนเอามือล้วงกระเป๋าเนี่ยก้มหน้า แล้วก็ใส่กางเกงสีดำกางเกงเหมือนไนล่อนสีดำอ่ะ
อืม
ก้มหน้า แล้วสักพักนึงก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา
อืม
แม่เห็นเขาผูกผมนะเป็นผู้หญิง ผมยาวผูกผมแล้วก็หน้าตาเนี่ย
อืม
ซีดเหมือนคนแบบ ซีดมากอ่ะเหมือนแบบไม่มีเลือดเลยอ่ะที่หน้า
อืม เหมือนแวมไพร์
แบบนั้นอะซีดเลยแล้วก็สายตาไม่มีแววเลยคือตาเราตกใจมากมีแต่ลูกกระตาแบบสีดำอ่ะ
อืม อ่าเหมือนคนไม่มีแววตาใช่ไหม
ใช่ใช่เขามองเราแล้วก็ไม่พูดอะไรแล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็หันหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ชี้ ไปที่สวน
ชี้ไปที่สวน
ไปที่สวนอย่างเงี้ยแล้วก็หันมามองแม่ แม่ก็ถามว่าพี่เอาป้าเอาอะไรแม่ถามเงี้ย
อ่า
ป้าเอาอะไร เขาก็ชี้ครั้งที่สอง อย่างเงี้ย แล้วกลับ สักพักหนึ่งเขาก็หันหลังให้แม่แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าคนอะไรว่าทำไมมันไม่มีเลือดเลยหน้าปากนี่คือขาวเลยนะ
อืม
แล้วทำไมถึงแบบทำตัวช้าๆ
อืม
แกไม่สบายหรืออะไรหรือเปล่าแล้วมาเคาะเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วไอ้ลูกพี่ไอ้ลูกน้องเนี่ยตอนแรกแม่ก็คิดว่ามันมากับแม่ด้วยมันนั่งอยู่ที่เดิม
อืม
ตอนแรกก็จูงมือมาพอหันไป
อืม อืม
มันนั่งอยู่บอกว่าใครอ่ะมันถามแม่มึงพูดกับใครอ่ะแม่บอกไม่รู้ใครเป็นผู้หญิงมา
อืม
อย่างเงี้ย
แล้วลูกพี่ลูกน้องแม่เคยไม่เห็นปะ
ไม่เห็นหรอกเพราะมันอยู่ที่เดิมแม่เข้าใจผิด
อ๋ออยู่ที่เดิมคือไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เดินไปเลยมาเดินมาครึ่งทางแล้วแม่ก็ปล่อยมือไงเพื่อจะไปเปิดประตู
อ่า อืม อ๋อแต่มันก็วิ่งไปตอนนั้นละ
แล้วออกมาแต่มันก็ไปแล้วทีนี้แม่
แล้วเหมือนจุดโฟกัสก็ไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้น
ถูก
อืม
ก็ไปอยู่ผู้หญิงคนนั้นแม่ก็เดินเข้ามาก็เลยเล่าให้ฟังเฮ้ยมันประหลาดมากเลยทำไมถึงแบบมีไหมมึงเคยเห็นไหมคนไม่มีเลือดที่หน้าเราไม่เคยเห็นนะถ้าดำก็ดำไปเลย
อืม
ถ้าขาวก็ขาวไปเลยแต่นี่มันไม่ได้ขาวไง
ก็ขาวไปเลย มันซีด
มันซีดอ่ะ แล้ว มันบอกอย่าพูดเลยกูกลัว
อืม
มันจะกลัวอะไรก็คนสักพักหนึ่งฟ้ามันก็มืดแล้ว ผ่านไปแม่ว่าสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนี่แหละแต่ว่าไม่นานมากหรอก ก็เสียงปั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 งอีกตกใจ
อืม
เพราะว่าคุณยายกับคุณตากลับมาแล้ว
อืม
กลับมาแล้วก็เล่าให้ฟัง เล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะชี้ไปทางสวนอ่ะไม่รู้ชี้ไปทำไม แม่โอ๊ยอย่าไปคิดมากเลยนอนนอนนอน เขาก็อาบน้ำอาบท่ากันก็นอนพอรุ่งเช้าสัก6
อืม
โมงเช้ามั้งเสียงดังเจี้ยวจ้าไปหมดเลย ตรงหลังบ้านแม่
อืม
ผ่านไปหน่อยเป็นที่แม่ชอบนั่งเล่นกันนั่นแหละ มันเป็น
เสียงคนคุยกันเหรอ
คุยกันเยอะเลย
อ่าผู้ชายผู้หญิงปะปนกันไป
ปะปนกันไปเลยแล้วก็คุณยายเนี่ยก็เลยลงไปทางหลังบ้านแม่ก็เดินตามไปติดๆอยากรู้เหมือนกัน คุณตาคุณยายเดินไปหมดเลยแม่กับพี่ๆแล้วก็เดินไปเนาะเขามีงานอะไรกันหรือเปล่าอะไรเนี่ย
อืม
สรุปสิ่งที่แม่เห็นตรงหน้าเนี่ย คือผู้หญิงที่ใส่ชุดเหมือนที่แม่เห็น
อืม
อยู่บนต้นไม้ผูกคอตาย
เออ
<laughs> หลอนไหม
เหรอ
น่ากลัวมากเลย
นี่คืออันนั้นคือร่างจริงหรือว่าผี
เป็นร่างจริงๆเขาเลย
คือร่างที่เขาไอ้นี่อะเหรอ
เขาผูกคอตายเลย
ที่เขาชี้ นั่นก็คือเขาผูกคอตายตรงนั้น
ถูก
ตรงสวน
ใช่
อ๋อ
แล้วที่หลอนกว่านั้นคือลิ้นเขาอะ
จุกปาก
จุกปากแล้วออกมาถึงลิ้นห้อยมาถึงหน้าอกอะ
เหรอ
ยาวมากแม่ยืนมองอย่างเงี้ย
โอ้ให้ตายตาย
แล้วก็เขา
เห็นกันหมดนี่เลย
เห็นกันทั้งหมดเลยทุกคนเพราะว่าตำรวจอะเขาพยายามกันไม่ให้เข้าไปไงเพื่ออย่าไปทำลายหลักฐานอะไรกัน
ออ อ๋อเสียงที่เขาคุยกันนั่นคือตำรวจมา
ใช่ตรงที่ว่าเขาผูกเนี่ยก็คือแค่ตรงนั้นน่ะมันจะมีแค่เหมือนกับซุ้มต้นไม้แม่จะชอบเอาต้นไม้ไปผูกไว้คือไปนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นบ่อย
อืม
แล้วก็ต้นไม้ที่ว่าที่ห่างจากที่แค่ที่แม่นั่งเล่นไปนิดเดียวที่เขาผูกอะ แล้วเท้าที่เขาห่างกับพื้นอะไม่เยอะเลย
อืม
พอแม่หันไปแม่ดูเห็นเลยแม่จำหน้าได้แม่นแล้วก็จำชุด ได้ชัดเจนแล้วคุณยายอะนึกถึงในสิ่งที่แม่พูดเลย
อืม
รีบคว้าแม่แล้วก็ขึ้นบ้านไปแล้วเอาแม่ไปรดน้ำมนต์
อืม
ไปอาบน้ำมนต์อย่างเงี้ยแล้ว คุณตา ตอนนั้นนะ เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล ท่านก็เอาน้ำมนต์รดให้แม่แล้วก็บอกว่าแม่ไปเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่าเล่าให้ฟังตั้งแต่กลางคืนแล้ว ก็ปรากฏว่า 3-4 วันเท่านั้นแหละคุณยายกลัวมากไม่เคยเห็นคุณยายกลัวเขาบอกว่าผีตนเนี้ยเฮี้ยนจริงๆเลยไม่มีใครอยู่บ้านได้แล้วก็เป็นห่วงแม่ไงเพราะว่าไปเจอไง
อืม อืม
ไปเห็นวิญญาณเขาก็มาเรียกแม่อย่างเงี้ย
อืม
คนโบราณเนี่ยเขาจะกลัวว่าถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนที่มีผีมาเรียกเขาจะเอาไปอยู่ด้วย
อ๋อ ซึ่งตอนนั้นก็คิดอย่างนั้น
เขา ก็คิดอย่างนั้น
อืม
เสร็จแล้วเขาก็เลยย้ายบ้านเลย
แล้วเดี๋ยวกันนะไอ้ที่ผูกคอตายไม่ผูกนาน
ผูกเย็นวันนั้นอ่ะ
เวียนวันที่เห็นเลย
ใช่ เย็นวันที่เห็นเลยอ่ะ
อ๋อ อืม
เขาอาจจะผูกตั้งแต่กลางวันแล้วนี่เราไม่รู้นะ
อ่า
แต่ว่าเขาบอกว่าตายมากี่ชั่วโมงเราก็ไม่แน่ใจแต่เย็นวันนั้นอ่ะวันนั้นเลย
อืม
แม่ก็แบบเหมือนเขามาบอกให้เราไปให้ไปเรียกให้คนไปดูศพเขาเอามา
อ๋อ ทำพิธีอะไร
ทำพิธีหรือเปล่า แต่ว่าเราเป็นคนที่อื่นด้วยนะไม่ใช่คนที่นี่เดินมาผูกคอตายที่นี่
อืม
ที่ได้ยินผู้ใหญ่เขาพูดนะ นั่นก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ที่แม่เจอผีนะ แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มกลัวแล้วก็ ผู้ใหญ่ก็มีความรู้สึกกลัวเหมือนกันเพราะว่าสมัยก่อนเขาก็คิดกันอย่างนี้แหละว่าถ้าใครที่เจอผีเนี่ย คือผีเนี่ยต้องการเอาไปอยู่ด้วยหรือเรามีอะไรสักอย่างที่ผีต้องการ
อืม อืม
แต่เขาไม่รู้คนโบราณนะ
อืม
นั่นก็เป็นอีกครั้ง
หลอนน่ากลัวถึงอกเลยเหรอ่ะยิ้มถึงอกเลยเหรอ่ะ
ลิ้นนี่นะลักษณะลิ้นที่เห็นก็คือตรงนี้จะบานออกแล้วก็เล็กเรียว ตอนนั้นคือแม่ก็นอนไม่หลับแล้วนะหลังจากที่เราเห็นศพอ่ะ
อืม
มันก็รู้สึกเป็นภาพติดตาก็นอนไม่หลับผวา 2-3 คืนก่อนที่คุณยายจะย้ายอ่ะ ก็รู้สึกผวาแล้วก็เริ่มมีคนพูดถึงแล้วว่าเฮ้ยเราเนี่ยเด็กคนนี้เป็นคนไปเห็นไปสัมผัส อะไรพวกนี้แปลกๆแล้วก็ บ้านหลังต่อไปที่ย้าย <laughs> ก็เจออีก นี่คือเรียกว่าเป็นหลังที่สองอะเนาะ
อืม
หลังที่สาม ที่เจออีกเนี่ยคือ คุณยายเนี่ยหลังจากที่เจอผีนั่นเราย้ายมาอีกหลังนึงคืออยู่ในบริเวณนั้นห่างกันไปประมาณ2กิโล3กิโลไม่ห่างเยอะพอหลังที่สามเนี่ยหลังเนี้ยก็มีคนพลุกพล่านหน่อย ก็คือเป็นที่ทำมาค้าขาย มันจะเป็นบ้านลักษณะเดียวกันไงมันจะเป็นซอยที่จะเข้าไป แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยติดถนนซอยนะหน้าบ้านเนี่ยจะมีต้นมะยมอยู่หนึ่งต้นต้นมะยมนะ
ต้นมะยม
หนึ่งต้นลักษณะบ้านเป็นบ้านไม้เหมือนก่อนเหมือนหลังเก่าเลยมีบันไดขึ้น3ขั้นแล้วก็ ขึ้นถึงบ้านได้เลยทีนี้คุณตาเนี่ยเวลาไปตลาดเนี่ยคือร้านค้าเนี่ยจะห่างกับบ้านที่อยู่อาศัยนี่อยู่ปากซอย
อืม
ปากซอยที่ถนนใหญ่ ก็ประมาณ100
อืม
เมตรเวลาคุณตาไปซื้อข้าวซื้ออะไรเนี่ยไปซื้อของที่มาทำอาหารเนี่ยก็จะต้องไปบ้านอีกหลังนึงแต่จะเดินกันถึง
อืม
มันก็จะปล่อยแม่กับลูกพี่ลูกน้องนอนอีกหลังนึง
อ่า
บ้านลักษณะเนี้ยหลังคาก็จะเป็น สังกะสีเหมือนกัน
อืม
ต้น มะยมนี่ใหญ่มากสูงขึ้นไปบนหลังคาบ้านนี่เลย
อ่า
เป็นต้นมะยมที่ใหญ่แล้วก็ในบ้านเนี่ยก็จะเป็นไม้ทั้งหมดเลยเป็นพื้นไม้กระดานทีเนี้ยพอขึ้นไปเนี่ยเราก็จะวางเตียงอยู่ติดกับประตูบ้านเลย
อืม
เดินเข้าไปก็อยู่ขวามือเลยพอเดินลึกลงไปเนี่ยมันก็จะเป็น step เพื่อลงในครัวแต่ไม่บ้านหลังเนี้ย
อืม
เวลาจะเข้าไปครัวเนี่ยต้องลงมาต้องลงเป็น step ลงมาแล้วก็เป็นพื้นลาดเพื่อจะวางเตาวางอะไรทำกับข้าวได้อยู่พักหนึ่งอ่ะ พักใหญ่เลยบ้านหลังเนี้ยในบ้านเนี้ยไม่เจออะไรมีอยู่คืนนึงแม่นั่งดูหนังอยู่คนเดียวเรื่องเปรตจำได้เลย
เรื่องเปรตพระสุทัศน์อะไรเงี้ย
ใช่ สมัยก่อนก็ติดมากเลยนะเรื่องเนี้ย
อืม อืม
วันนั้นเขารู้สึกว่าจะเป็นวันออกพรรษาหรือเข้าพรรษาแม่ไม่แน่ใจแต่เขาจะไปทำบุญกัน
อืม
ที่วัด กันหมดแม่จะนั่งอยู่บ้านอยู่คนเดียวนั่งดูเรื่องเนี้ย
อืม
ลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่งมันก็ไปกับคุณตาคุณยายแม่ก็ปิดหนังก็ไม่ไป ก็นั่งดู ก็มีความรู้สึกว่าหนังจบแล้วแหละแล้วก็ปิดประมาณ 3 ทุ่มแล้วสมัยก่อน 3 ทุ่มหนังจบแล้วแม่ก็ทำท่าจะปิดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันเหมือนมีใครมาชนด้านข้างเราอะข้างแม่
กระแทกเหรอ
กระแทกเหมือนเคยเอาไหล่มาชนแม่
แรงไหม
ก็ตัวแม่จากทีวีอะกระเด็นไปโดนไปกระทบกับฝาผนังบ้านอะ
อืม
งงมากเลยตกใจแล้วก็มองเห็นเงาเหมือนรูปร่างคนเลย
อืม
จะวิ่งเข้ามาชนเราอีกครั้งหนึ่ง
เงา ไม่มีหน้าตา
เป็น ถูก
เป็นเงาแบบ
เป็นเงาแต่เป็นคน เป็นเงาสีดำๆอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เหมือนเงาแบบ ผนังในที่ผนังเนี่ยแหละ
แล้วทำท่าที่มากระแทกตัวเรา
เออ อืม
อีกครั้งหนึ่ง แต่เหมือนกับว่า อยู่ๆเงาอันนั้นอะหยุดลง
อืม
แล้วได้ยินเสียงตะโกนว่าหยุดอย่างเงี้ย มึงไปได้ยินชัดเจนมากเลย
อืม
แล้วก็เงาตัวเนี้ยก็หันไปมองนอกบ้านอะที่เป็นต้นมะยม
อ่าฮะ
ต้นใหญ่ที่แม่บอกเนี่ย เห็นเป็นแสงขึ้นมา เดี๋ยวแม่จะเล่าว่าแม่ผูกพันกับต้นมะยมนี้ยังไง
อ่า
เห็นเป็นแสงขึ้นมาเลยแล้ววิญญาณนี้ก็หายไปเป็นควันฟุบอย่างนี้เลย แม่ก็ตกใจกลัวมากเลยในใจคือมันรู้สึกจริงๆว่ามันเจ็บเหมือนคนกระแทกเลย ไม่ใช่อากาศกระแทกเราอะเหมือนคนเดะเลย
อ๋อ
มารู้ทีหลังว่านั่นคือพยายามไปเข้าสิง
อ๋อที่กระแทกเข้าเหรอ
พยายามที่ ถูกแต่เราเหมือนไฟช็อตอะเหมือนไฟช็อตแล้วกระแทกเราแรงๆมันก็จะเจ็บแป๊บแป๊บแป๊บอย่างเงี้ย
อ่า
นึกออกไหม
อ่านึกออก อ่ามันก็เหมือนไฟดูด ดูด บึกเข้าไป
ถูกแต่เรากระเด็นอะเหมือนไฟมันดูดเราแรงเรากระเด็นออกไปอย่างเงี้ย
อ๋อแต่เขาเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมมันก็เลยกระเด็น
เข้ามาไม่ได้ ถูก
อ๋อ
ข้างตัวเราเงี้ย
ถ้าเข้าได้ก็คือมันก็ไป แต่เข้าไม่ได้คือกระเด็น
ถูก ใช่
คือต่างคนต่างกระเด็นอะไรเงี้ย
ใช่เพราะเขาจะเข้ามารอบสองเนี่ยแม่นี่ว่าไป มึงไปอย่างเงี้ย
จากต้นมะยมใช่ไหมอืม
ต้นมะยมเนี้ยแม่เห็นแสงวาบเดียวเพราะว่าอย่างนี้ก่อนจะขึ้นบ้านน่ะตรง ผนังน่ะตรงผนังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับระแนงอยู่แผ่นหนึ่งเป็นระแนงคือเป็นสับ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 อย่างเงี้ย
อืม อ่าโอเคสับ
เพื่อจะเป็นเหมือนช่องลมอ่ะ
อ่าเป็นช่อง
มันก็เลยมองเห็นแม่ก็ตกใจมากสักพักหนึ่งก็มีเสียงคนกลับมาแล้วแม่ก็บอกคุณยายให้ฟังว่าแม่เจอแบบนี้แบบนี้เปียบอกมึงนั่งดูเรื่องหนังเปรตอะสิคิดมากอย่างเงี้ยคุณยายเนี่ยพยายามจะพูดกับแม่อย่างนี้เสมอว่าคิดมากแต่ก็จะไม่พูดอะไรเยอะ
อืม อืม
เพราะคุณยายเป็นคนใจแข็งแม่ก็จะต้องบอกก่อนนะว่าคุณตาเนี่ยเป็นคนมีวิชา
คุณตา
คุณตาแม่เป็นคนมีวิชาเพราะว่าเขาเป็นตำรวจสมัยก่อนต้องมีวิชา
อ่า
รุ่นขุนพันธ์
อ๋อ
รุ่นเดียวขุนพันธ์เลย
ที่ยิงไม่เข้าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
วิชาอาคม
มีวิชาอาคม
ต้องไปสู้กับเสือ
นั่นแหละเขาอยู่รุ่นเดียวขุนพันธ์เลยขุนพันธ์ตายก่อนนะคุณตาตายทีหลัง
อืม อืม อ๋อ
รุ่นเดียวกันเลยเขาก็จะมีวิชาตำรวจสมัยนั้นมีวิชาทุกคน
อืม
คุณตาก็ได้ยินมาบ่อยแล้ว
แล้วคุณยายใช่ไหม คุณยายเขาเชื่อเรื่องพวกนี้ไหม
เป็นคนไม่เชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหมแต่ว่าคุณตาเชื่อคุณตาเต็มร้อยคือ
ใช่ คุณ เพราะเขามีวิชา
มีวิชาอืม
ถูกแต่คุณยายไม่เชื่อคุณยายก็เป็นเหมือนกับลูกครึ่งจีนอ่ะ จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้จะเชื่อเรื่องบุญบาปแต่ไม่เชื่อเรื่องผี
อืมอืม
ไม่ค่อยเชื่อหมอดูอะไรเขาไม่เชื่อทั้งหมดเลย คุณยาย
เชื่อแต่เรื่องบุญทำบุญมัน เขานับถือศาสนาอะไร
พุทธ ก็ทำบุญเก่งมาก
อืม
แล้วก็มีคนเป็นคนใจบุญแต่ว่าจะไม่งมงายเกี่ยวกับคือเขาก็ไม่เชื่อว่าใครจะมาดูดวงได้หรือว่าทำอะไรคนเราทำกินมันก็ได้แหละ
อืม
เขาจะพูดกับแม่เสมอ แบบนี้เนาะ
อืม อืม
คุณตาก็เริ่มฟัง
อืม
ว่าเอ๊ะ ทำไมถึงเขาจะเรียกว่าลูกเห็นบ่อยจัง
อ่า
ทีหลังเห็นอย่างนี้เดี๋ยวมาเล่าให้พ่อฟังหน่อย
อืม
เขาจะเริ่มฟังเริ่มแปลกใจอ่ะทีเนี้ยแม่เนี่ยจะเป็นคนที่ชอบไปนั่งไปเล่นคือใต้ต้นมะยมมันจะมีแคร่อยู่
อืม
แม่ก็จะไปเล่นตลอดเวลาเขามีจันทคาตอ่ะหมายถึงว่าราหูอมจันทร์เนี่ย
อืม
คุณตาเนี่ยก็จะบอกแม่ว่าให้แม่เนี่ยช่วยลูกเทวดานะช่วยพระจันทร์นะให้แม่เนี่ยเอามีดหรือว่าเอาอะไรเสียงดังๆอ่ะไปตีอยู่ที่ต้นไม้เขาจะได้มีลูกดกๆเทวดาจะได้รับบุญแล้วก็พระจันทร์จะได้คลายจากดวงจันทร์ไอ้พระอาทิตย์พระราหูอ่ะ
อืม
พระราหูจะได้คลายจากจันทร์
อืม
ช่วยเทวดาข้างบนด้วยช่วยเทวดาในต้นไม้ด้วยแล้วก็ได้ช่วยให้ต้นไม้นี่ดกด้วย
อืม
ช่วย3อย่างเลย มันก็จะมีอยู่บ่อยมากในสมัยของแม่นะที่เป็นราหูอมจันทร์เนี่ยมีบ่อยไม่เหมือนสมัยนี้
อืม
บรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบรรยากาศของโลกอ่ะ
อืม
มีบ่อยมากเลยแม่ก็จะทำอย่างนั้นแหละก็จะช่วยทั้งลูกเทวดาไว้แม่จะเคาะจะเรียกทุกเทวดาทุกครั้งเลยเพราะคุณตาสอน
อืม
แล้วลูกเทวดาลูกเทวดาตื่นตื่นตื่นมาช่วยพระจันทร์ตื่นตื่นมันจะเคาะ
<laughs>
ก็จะเคาะอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็จะเรียกเพราะคุณตาบอกให้เรียก
อ่า
ส่วนคุณตาก็จะเคาะหม้อกะละมังไห คุณยายก็นอนฟังไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอเคาะเสร็จน่ะก็จะต้องเรียกเทวดาในต้นไม้ก็จะต้องบอกต้นมะยมว่าให้ดกๆให้เรามีลูกกินให้มีลูกมะยมกินเยอะๆนะ อยู่อย่างนั้นน่ะเสร็จแล้วนะคุณตาก็บอกไปเอาหนังสือมานั่งอ่านใต้ต้นไม้ให้เทวดาฟังจะได้จดจำวิชาอาคมได้
อืม อืม
คุณตาบอกเงี้ย หรือว่าจะได้หนังสือท่องอะไรจำได้เรียนหนังสือเก่ง มีไหวพริบปฏิภาณดีสมัยโบราณเขาว่าอย่างนี้
อืม อืม
แม่ก็เปิดหนังสือไปอ่านให้เทวดาต้นนี้ฟัง อยู่ตลอดเวลาเลยที่เกิดขึ้น
<laughs> อ่า
แล้วมันก็มีความรู้สึกผูกพัน แล้วก็แม่ก็คืนวันที่เคาะ ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีอะไรชนแม่
อืม
แม่ก็เล่าให้คุณตาฟังคุณตาก็มานั่งที่แคร่ แล้วก็ถามว่าแล้วเจออะไรอีก เห็นผีอ่ะเขาเรียกว่าผีแบบนั้นน่ะกลัวไหมคุณตาถามแม่บอกว่ากลัวมากเลยแต่ว่ามีเสียงเสียงหนึ่งที่มันดังขึ้นมาเนี่ย
อืม
แล้วก็เห็นแสงวาบอยู่ที่ต้นไม้นี่แหละ เขาบอกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าลูกเทวดา
อื
ที่ลูกเอาที่ลูกเรียกเมื่อกี้แหละ
ม อืม
ต้นไม้ทุกต้นจะต้องมีลูกเทวดาคุณตาบอกนี้
อ๋อ
เขาอาจจะช่วยเราก็ได้นะเพราะเราช่วยเขาตลอด
อืม
เวลาคุณตากลับมาจากทำบุญเนี่ยคุณตาก็จะตบต้นไม้ต้นเนี้ย บอกอ้าวเจ้าที่เจ้าทางนะลูกเทวดาต่างๆอยู่แถวนี้อนุโมทนานะเพราะท่านมีวิชา
อืม
อนุโมทนาบุญนะอย่างเงี้ย
ท่านก็มีเซนส์เหมือนกันใช่ไหม
มี
เห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนกันแต่ไม่ค่อยพูด
เพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นนั้นก็ได้รับบุญ
ใช่
ก็มีพลังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วเสร็จแล้วก็
มีคอยปกปักรักษาในบ้าน
เสร็จคนในบ้านก็เหมือนเจ้าที่อย่างนึงแต่เราไม่ได้ไปตั้งเจ้าที่อย่างนั้นแหละลูก
อืม อืม
ก็เห็นเป็นอันนั้นคือที่เห็นเป็นเงาแล้วก็เจอแบบทำร้ายนะครั้งแรกก็ตั้งแต่ที่เห็นผีมาไม่เคยเจออีกเลยที่ทำร้ายแม่
อืม
แล้วก็อยู่ไปปกติแต่กว่าจะหายกลัวเนี่ยพักใหญ่เลยที่เหตุการณ์มันนั้นเกิดขึ้น
อืม
นั่นคือเห็นผี อีกครั้งหนึ่ง